ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระในวัดของเราขณะนี้ ห้าสิบเอ็ด รูป แล้วก็มีโรงทาน ที่มีผู้แสดงความจำนงเข้ามา ที่จะมาทำโรงทานวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ผู้ที่เข้ามาก่อนแล้วก็มีมาแต่เมื่อวาน แล้วก็ มีโรงทานทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง โรงทาน นี่ก็ หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็น เจ้าเรื่องเจ้าของงาน ขอขอบคุณอนุโมทนาล่วงหน้า <laughs> บาง บางท่านบางโรงทานอาจจะ ติดภาระ กระทันหันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะลูกหลาน แต่ถึงไงก็มีมีความ แสดงความจำนง ล่วงหน้ามาก่อน สองร้อยสี่สิบสอง โรงทาน และก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ใช่ แต่วันนี้หลวงพ่อเมื่อฉันจังหันเสร็จแล้วตอนเที่ยงเที่ยงก็คงจะได้ออกไป ข้างนอกนะลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม ออกไปประชุมเกี่ยวกับเจดีย์หลวงตาเนี่ยแหละหลวงพ่อพูดแล้วพูดอีกเกี่ยวกับเจดีย์หลวงตา ในช่วง สองสาม ปีเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยคล้ายๆกับว่ารับภาระธุระ เหมือนกับแบกภาระ จะต้องใส่ใจอย่าง สุดซึ้ง ในเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตาอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ยิน รับทุกรูปแบบ จะมาทางไหน แต่วันนี้ ก็ทราบว่า พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์กับคณะ มาจากกรุงเทพจะเข้าเสด็จเข้าไป ตรวจงานดูงานที่พระองค์ท่านได้ ออกแบบ ผู้รับเหมาก็ได้ดำเนินการมา ปีกว่าแล้ว เกือบจะเข้าสองปี งานไปถึงไหนแล้ว ท่านก็ได้จะมาตรวจดูงาน วันนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้ออกไป <coughs> ศรัทธาญาติโยมคนนิมนต์หลวงพ่อ ออกไปได้รับรู้รับทราบ ว่างานของเรา จะไป ยังไง แต่ว่างานก็ไปได้ดีไม่ไม่เคยสะดุดนะ ทางบริษัทโสบุญมีฤทธิ์และสตนเห็นผู้คุมงานและคณะกรรมการผู้ ดูแลงาน ก็รู้สึกว่าหลวงพ่อก็ ไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะที่หลวงพ่อเป็นพระป่าพระสงฆ์ องค์พระเจ้าอยู่ในป่า ก็ได้ยินการทำการทำงานก็รู้สึกว่าไปได้ดี นานๆหลวงพ่อก็โผล่เข้าไปครั้งหนึ่ง ไปเดินขึ้นไปเดินดู การงานของ ลูกหลานที่ทำงานก็รู้สึกว่าอืมเป็นที่พอใจนะ แต่นี่ก็วันที่วันพรุ่งวันนี้แหละ พระองค์ท่านจะเสด็จประมาณบ่าย สี่โมงเย็นหลวงพ่อก็คงจะไปตอนเที่ยงๆออกไปเดินทาง เข้าไปที่วัดป่าบ้านตาด แต่คืนนี้หลวงพ่อคงจะพักที่วัดรวมธรรม วัดทันรัตนะ อำเภอเพญ เพราะว่าวันที่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่ ประมาณบ่ายโมงก็จะมีการประชุม กับคณะส่วนราชการเพราะเจดีย์ของหลวงตาเกี่ยวข้องกับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้า หน่วยราชการทุกหน่วย ที่จะต้องได้ช่วยกันดูแล เจดีย์ขององค์หลวงตา เพราะหลวงตาเป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติ ลูกหลานทุกคนก็ควรจะ ใส่ใจและก็จะมีการประชุมที่ศาลากลางจังหวัด บ่ายโมงวันพรุ่งนี้นะ เมื่อเสร็จแล้วหลวงพ่อก็คงจะกลับวัดและลูกหลานก็เป็นห่วงทางวัดเหมือนกัน แต่ที่ยังไงก็ขอฝากกับลูกหลานทุกองค์นะพระที่เข้ามาร่วมงาน ลูกหลานทุกองค์น้องนุ่งทุกองค์ให้ช่วยๆกันดูนะเรื่องงาน ก็คงพวกเราก็เคยรับการรับงานมา ทุกปีแล้วล่ะ อันไหนควรทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไร ควรจัดการอย่างไรให้ช่วยๆกันแบ่งงานกัน ตลอดถึงญาติศรัทธาญาติโยมทุกคนนั่นแหละ ให้ช่วยกัน แบ่งงานกัน แต่คนที่อยู่บ้านทางนอกเขาก็ ส่งจตุปัจจัยมากันหลายท่านเหมือนกันนะ <coughs> อย่างเนี้ย <coughs> อย่างพอสุจิตท่าน เอา คุณพานุเดชเงาลังสี พร้อมครอบครัวนะ ได้ส่งปัจจัยมาเพราะว่าท่านไม่ได้มา ท่านบอกกับผมนายพานุนายพานุเดชเงาลังเงารังสี และครอบครัวน้อมพร้อมด้วยคณะและ ทั้งหมด ทุกการ ทุกคน ขอน้อมถวายปัจจตุปัจจัยแด่หลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินทวายจันตุสโก เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้โปรดเมตตาพิจารณา <coughs> พิจารณาใช้ตามมัธยาศัย ครับกับผม กราบขออภัยไม่ได้ขึ้นมา ร่วมงาน <coughs> ครับแต่รำลึกถึง พระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ตลอดเวลา สาธุสาธุนะนี่แหละ อันนี้ก็ครอบครัว พานุเดชเงารังสีและคณะ ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคน อย่างที่หลวงพ่อได้บอกได้พูดนั่นแหละ เออวันนี้เป็นวันเกิดหลวงพ่อที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดเนี่ยข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า <coughs> เพื่อเป็นการ ทำความดีบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะอ้าวเท่านั้นก็ เป็นบุญเป็นกุศลละขอบบุญขอบคุณมากๆนะ หลวงพ่อเคยพูดมาแล้วนะ ถ้าว่าผู้ใดก็ตาม มาวัดหลวงพ่อแล้วมาก่อปัญหาเกิดปัญหา มาขโมยมากรีดกระเป๋ามาทำอะไร ในวัดหลวงพ่อเจตนาไม่ดีอันนั้น อย่ามาดีกว่า ถ้าว่าผู้ที่ไม่ได้มาคนนั้นนะสมาทานศีลรักษาศีล ประกอบคุณงามความดี ถึงจะอยู่ไกลหลวงพ่อก็เหมือนใกล้หลวงพ่อเพราะหลวงพ่อเจตนาดี มีแต่ประกอบคุณงามความดีตลอดนะ <coughs> มีอะไรมีแต่คิดดีและก็ทำดีพูดดีพยายาม ทำให้ดีที่สุดนะ นี่แหละถ้าว่าผู้ใดก็ตาม ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อถึงจะอยู่ห่างไกล อยู่คนละทวีปก็ประกอบคุณงามความดีก็เหมือนอยู่ใกล้หลวงพ่อนะลูกหลานนะ หลวงพ่อส่งกระแสจิตกระแสใจให้ทุกคนขอให้ ประสบสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ลูกหลานมีแต่ความสุข ร่ำรวยโชคดีทุกคนนะ และก็พร้อมกัน วันที่ยี่สิบหก ที่จะถึงก็มีการแจกแว่นตาสำหรับ ผู้ที่มาวัดวัดแว่นตาคราวก่อน หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรกับคุณแม่ขององค์ท่าน จะมาแจกแว่นตาเนอะแล้วก็พร้อมกัน ลูกหลานทั้งหลายให้คอยดูว่าจะมีการตรวจอะไรสุขภาพ ตรวจตาตรวจฟันอะไรคงจะมีในวันนั้น และก็พร้อมกัน หลวงพ่อได้ลงไป กรุงเทพ มี ทางเทศบาลบ้านตาด เขาก็พูดว่าขอรถ ขอรถเทศบาลขอรถตู้ เพื่อให้มาใช้ในเทศบาล หลวงพ่ออืมอ้าวรับทราบ กันมากับหลวงพ่อก็ได้ยินในช่วงนั้นพอดี วันนี้ ลูกหลาน ลูกหลาน โตโยต้าไทยเย็น เมืองโคราช เขาก็นั่งอยู่ที่นั่นท่านอาจารย์พูด ท่านอาจารย์พูดเรื่องอะไร เขาก็ถามหลวงพ่อบอกเออพูด เกี่ยวกับเทศบาลบ้านตาด ที่วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนั่นแหละ เขาอยากจะได้รถรถเขาพังมาแล้วรถ โตโยต้าเนี่ยวิ่งไปไหนไม่ถึงไหนบางทีส่งไปส่งคนป่วยก็ไม่ถึงโรงพยาบาลในต่างหาก ใช้มานาน เเขาก็บอกท่านอาจารย์ จะได้รถอยากจะได้รถอะไรเขาอยากจะได้รถตู้แล้ววะ เออคราวนี้ก็เลยเอาทางนั้นบริษัทโตโยต้าไทยเย็น จะเป็นผู้รับ จัดให้หลวงพ่อโอ้ดีขอบบุญขอบคุณมากๆนะ ที่ วันนั้นก็นี่นะคือคุณโม่ เป็นลูกหลานของบริษัทโตโยต้าไทยเย็นเมืองโคราชนะกับคุณเล็กนะ แล้วก็ลูกหลานทุกคนนั่นนะ ที่ถวาย เขาบอกว่ารถขาดตลาดก็เลยรออยู่นมนานพอสมควรหลายเดือนพอสมควร แต่ เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็จะขึ้นมามอบ ที่วัดของเรานะ่ะ วันที่ยี่สิบหก เขาจะเอารถขึ้นมาที่นี่แล้วก็นัดเทศบาลบ้านตาด มารับรถโตโยต้า แต่โตโยต้าคันนี้เขาบอกว่าเขาใส่ครบให้หมดทุกอย่างเลย จะไม่ได้ไม่ได้ใส่แต่เครื่องกระตุ้นหัวใจว่างั้น เครื่องช่วยหายใจเครื่องอะไรเขาใส่ให้ครบหมด ถ้าว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอ ก็คงจะไม่รู้จักวิธีใช้นะ มีแต่ แต่เครื่องอำนวยความสะดวกอย่างอื่นเขาใส่ให้ครบเลย นี่แหละอันนี้ก็หลวงพ่อได้ยินก็โอ้ขอขอบบุญคุณ บริษัทโตโยต้าไทยเย็น ที่ได้มามอบให้รถให้กับ เทศบาลตำบลบ้านตาด ที่เป็นลูกหลานขององค์หลวงตาของพวกเราจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเทศบาลของเขานะ นี่แหละหลวงพ่อไปนะสถานที่ใดนะลูกหลานนะ ถ้าจะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนกลุ่มใดหลวงพ่อก็นั่น เอื้ออำนวยเรียกว่า รับ ไว้แล้วก็ มอบให้กับ สถานที่นั้นๆก็มีมากมาย ที่หลวงพ่อได้รับมาไม่รู้ว่าโรงเรียนไม่รู้ว่าโรงพยาบาล ไม่รู้ว่า เรื่องอะไรก็ตามถ้าเป็นสาธารณประโยชน์และหลวงพ่อไม่เคย ปฏิเสธถึงแต่ยากลำบาก ก็ ถ้าว่าเป็นไปได้เป็นประโยชน์ต่อ ชุมชนต่อประเทศชาติบ้านเมือง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วนะ หลวงพ่อเนี่ยพร้อมที่จะ เอื้ออำนวย อย่างพระเจดีย์ขององค์หลวงตาก็เหมือนกันเนี่ยลูกหลานทั้งหลายว่ามันง่ายไหม หลวงพ่อนะ ลงทุนลงแรง ถ้าว่าพวกเราไม่สร้างไว้ พวกเราไม่ทำ พวกเราคิดดูซิว่า ถึงรุ่นรุ่นรุ่นลูกนะเป็นยังไง ขนาดรุ่นรุ่นพ่อเนี่ย ก็ยังไม่ทำนะถึงรุ่นลูกแล้ว ความเคารพนับถือเลื่อมใสร่อยหลอลงไปแล้วถึงรุ่นรุ่นหลานนะ ไม่รู้จักละหลวงตามหาบัวคือใคร รู้จักรู้จักตามตามหนังสือ แต่ความลึกลึกซึ้งในจิตใจนั้นห่างเหินไปเรื่อยๆที่พวกเราคิดดูสิว่าหลวงปู่มั่น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทุกวันนี้ ด้วยเหตุอันใด เพราะอะไร ก็เพราะหลวงตามหาบัวที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ท่านได้เป็นได้เรียนจบเป็นมหาปรริญญาสาม รู้ทางปริยัติธรรมรู้พระไตรปิฎก จากนั้นก็มาศึกษา ในธรรมคำสอนหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นแนะนำสั่งสอนในภาคปฏิบัติ มันก็เข้ากันได้ปริยัติกับปฏิบัติ แต่หลวงตาเนี่ยรู้แต่แนวทาง แต่ว่าหลวงปู่มั่น ท่านรู้ปฏิบัติ ท่านก็แนะนำสั่งสอนหลวงตาหลวงตาก็ได้รับอัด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 รับธรรมจากหลวงปู่มั่น จากนั้นหลวงปู่ หลวงตามหาบัวก็ได้เขียนประวัติหลวงปู่มั่น นี่แหละ จนได้รับ ความ นิยมหรือว่ารู้จักไปทั่วโลก เออเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะได้รับเกียรติประวัติ อะไรยูเนสโกอะไรที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะอีกไม่นานนะ เพราะอะไรก็เพราะหลวงตาเป็นผู้เชิดชูบูชา นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่ใช่หลวงพ่ออินเชิดชูบูชาองค์เดียวนะ อันที่ทำทางนี้กันเพื่อลูกทุกลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ควรจะร่วมกันเชิดชูบูชาพระคุณหลวงตา เพราะหลวงตาเป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติ เออรู้ไหมทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายขนาดไหน เออ ไม่รู้ว่าโรงเรียนโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ ที่เป็นชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือเนี่ยหาทองคำเข้าคลังหลวงประประเทศชาติกำลังจะล่มจมปีสามสิบเก้า สี่สิบ มากมายหลวงพ่อพูดแล้วพูดอีกจุดนี้นะ เพื่อทักทบทวนไม่ให้ลูกหลาน หลงหลงลืม ให้นึกนึกในใจอยู่เสมอ ถ้าว่าหลงไม่มีใครพูด แล้วมันจะหลงหลงเลื่อนเลือนเลื่อนเลือนลางๆไป เพราะนั้นหลวงพ่อจึงกระตุกไว้อยู่เสมอว่าอย่าหลงลืมนะ ในเมื่อเราเมื่อท่านทำคุณประโยชน์ให้กับเราแล้ว เราในฐานะที่เป็นลูกหลานควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตามันจึงจะถูก จะเลอะเลอะเลือนเลือนลื่นลื่นลืมลืมเลือนเลือนลางลาง มันเป็นผลไม่ดีทั้งนั้นแหละ ต่อไปภายภาคหน้านั้นนะ เมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกของเราก็จะลืมลืมเราเลือนลางเราลูกหลาน ทั้งที่ตัวเองหามรดกให้กับลูกกับหลาน เขาก็ลืมตัวเองเพราะอะไรเพราะตัวเองไม่เคยระลึกถึง บุญคุณของพ่อแม่ ไม่ระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ นี่แหละ มันจะเป็นกงล้อกำเกวียนนะถ้าเราระลึกถึงบุญคุณของผู้มีอุปการะคุณอย่างคุณพ่อคุณแม่เราก็ ให้การเคารพสักการะหรือว่าให้การดูแลบำรุง ท่าน เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้เป็นหน้าที่บุตรที่อยู่ในความกตัญญูกตเวทิตา พวกเราจะเป็นบุตรประเภทไหน เป็นบุคคลหาได้ยากหรือเป็นบุคคลหาได้ง่าย บุคคลหาได้ยากกันขึ้นนะ สองอย่างบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน และก็ ผู้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยบุคคลหาได้ยากหาได้ยากในโลก แต่หาได้ง่ายเนี่ยมันคือบุคคล ไม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อมนุษย์ มีกินอะไรใส่ปากใส่ท้องแล้วก็จบ ที่การสงเคราะห์อนุเคราะห์ใคร ไม่เคยคิดอันนี้หาได้ง่าย แล้วก็เมื่อเราเกิดจากพ่อจากแม่จากครูบาอาจารย์แล้ว เนรคุณพ่อแม่ของตนเองดิเนรคุณครูบาอาจารย์อีกไม่รู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์อีก อันนี้ก็หาได้ง่ายนะ พวกเราจะหาได้ง่ายเป็นบุคคลหาได้ง่ายหรือเป็นบุคคลหาได้ยาก ให้ตรวจตราดูตนเองนะ <coughs> เราว่าน่าจะเป็นบุคคลหาได้ยากนะเพราะว่า เราได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว บุญคุณคืออะไรบุพการีคืออะไร แสดงความกตัญญูกตวิตกตเวทิตานั้นคืออะไร นี่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านนะ แต่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อบอกทางนี้ทางนั้นไม่ใช่ว่าหลวงพ่อจะให้พวกเธอท่านทั้งหลายแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อหลวงพ่ออินไม่ใช่นะ อย่าไปคิดสั้นๆอย่างนั้นหลวงพ่อพูดเป็นภาพรวม ถ้าผู้ใดก็ตาม ถ้าไม่มีความกตัญญูกตเวทิตาแล้วไม่ดีทั้งนั้น ยิ่งดูถูกเหยียดหยาม ผู้มีอุปการะคุณจะแล้วนะเนรคุณผู้มีอุปการะคุณจะนะยิ่งแย่ใหญ่นะเป็นเทวทัตนะพวกนั้นนะจิตใจต่ำทราม ใช้ไม่ได้เพราะนั้นขอให้พวกพระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทั้งนั้น นี่แหละที่หลวงพ่อทำ แสดงความกตัญญูที่สร้างพระเจดีย์ถ้าหากว่าเรา หลวงพ่อนะไม่ทำ ท่านหลวงปู่ลีท่านก็ทำที่เจดีย์ที่วัดผาแดงของท่านซะ หลวงปู่บุญมีท่านก็ทำที่ยโสธรของท่านซะ แต่หลวงพ่ออินเนี่ย ยังไม่ได้ทำที่นาคำน้อยถ้าจะทำก็ได้ เออก็ไม่แพ้ใครหลวงพ่อเนี่ยหาทุนได้ทีเดียวล่ะ เออไม่ได้อ่อนคอ ในการหาแต่หลวงพ่อต้องยกพ่อก่อน เออต้องยกพ่อให้ก่อน เออเรามันที่หลัง เออให้พ่อขึ้นก่อน เออส่วนเราเนี่ยมาทีหลัง เออถ้าตายไปละตายไปแล้วก็แล้วไปไม่เป็นไรได้ยกพ่อขึ้นมาแล้ว เออพ่อนี่คือเป็นผู้มีอุปการะคุณ เออท่าน ช่วยเหลือเรามาอย่างไง เออเราได้ลืมตาอ้าปากได้รู้อัด <coughs> ได้รู้อัดเห็นธรรม ในในหลักธรรมคำสอนท่านสอนมาเท่าไหร่ ที่เราเป็นคู่คนทุกวันมาทุกวันนี้ก็เพราะว่าพ่อ เป็นผู้ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เพราะนั้นควรจะเชิดชูบูชาพระคุณพ่อไว้ก่อน เพราะว่าพ่อเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะบูชาพระคุณ แต่ถ้าลูกหลานทุกคน <coughs> ถ้าฝ่ายฝ่ายพระไม่ให้การสนับสนุนฝ่ายพระไม่ให้การ สนใจ พวกเราคิดดูสิว่าศรัทธาญาติโยมเขาจะมีกำลังมากน้อยแค่ไหนมีกำลังทรัพย์ก็จริงอยู่แต่ขาดผู้นำแต่ลูกหลานทุกวันนี้หลวงพ่อก็ดูดู ดูดูพระลูกพระหลานลูกศิษย์ลูกหาขององค์หลวงตา <coughs> หลวงพ่อก็พิจารณาดูอยู่พวกน้องๆทั้งหลาย แต่หลวงพ่อก็ไม่อยากจะพูดหรอกแต่ว่าดูดูแล้วก็รู้สึกห่างห่างเหินเหิน เออนู่น เออไปหาถ้าจะพาว่าไปเลย หลวงพ่อเห็นด้วยไหมที่จะหาทองคำเข้าคลังหลวงอีกหลวงพ่อก็เห็นด้วย หาทองคำเข้าคลังหลวง ที่จะมอบทองคำเข้าคลังหลวงเพราะว่า หลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงแล้วนะ พวกเราก็ควรจะหาต่อสืบต่อนอเนื่อง ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเราก็จะได้ แก้ปัญหาและจะมา ช่วยกันดูแลรักษาคลังหลวง แต่จำเป็นมากไหม หลวงพ่อถ้าหากว่าจำเป็นมาก ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวนี้คลังหลวงของหลวงตาเนี่ยนะ ที่ ธนาคารชาติเนี่ย เขาก็บอกว่าเงินคงคลังของธนาคารเนี่ยของชาติ ตั้งเจ็ดแปดแสนล้าน เป็ดแสนเป็ดแปดแสนล้านเนี่ยเขาบอก ถ้าว่าเปรียบเทียบในโลกนะทุกประเทศเนี่ย ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สิบสอง ที่สิบสองของโลก อันนี้ผมพ่อได้ยินมานะให้พวกเราไปสืบสอบดูกันแล้วกันนะ อันนี้หลวงพ่อได้ยินมาอย่างนี้หลวงพ่อก็พูดให้พวกเราทั้งหลายฟัง เพราะนั้นการมั่นคงของประเทศชาติมากมาย ถ้าหลวงพ่อพูดอีกว่า งานเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย กับงานช่วยชาติอันไหนสำคัญกว่ากัน ถ้าให้หลวงพ่อเปรียบเทียบว่างานเจดีย์ของหลวง งานช่วยชาติของหลวงตาเนี่ย เหมือนเราหาอาหาร หาอาหาร เลี้ยง เลี้ยงคน เลี้ยงเจ้าของคนนั้นแหละ แต่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย เหมือนกับเราหาออกซิเจน ให้กับคนคนนั้นแหละ อันหนึ่งหาอาหารให้ หาอาหารให้เอาหนึ่งออกซิเจนให้ อันไหนสำคัญกว่ากันเพราะว่าถ้าว่าไม่คนหนึ่งไม่มีออกซิเจนตายนะใจขาด ถ้าไม่มีอาหารก็ไม่เป็นไรเพราะอาหารยังพอประทังได้อยู่ แต่ออกซิเจนนะถ้าไม่มีใจขาดทำไมจึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามีเวลากำหนดจำกัดสามปี สิบสอง สาม สามสิบหกถ้าหากว่าเรา เงินทุนไม่พอเนี่ย นั่นแหละเสียหาย ถูกปรับขึ้นมา ถูกปรับไหมใส่โทษขึ้นมา นั่นแหละเหมือนกระจายขาดนะสิกระจุยกระจาย แต่ว่า เรื่อง เงินทุนของ แบงก์ชาตินะเจ็ดแปดแสนล้าน ก็ไม่ถึงไม่ถึงกับหนักหนาไม่ใช่เหรอ อันนี้หลวงพ่อพูดให้แนวความคิดให้กับพวกเราท่านทั้งหลายฟังนะ แต่หลวงพ่อไม่อยากจะพูดในเรื่องนี้เพราะ เรื่องนาเรื่องนานาจิตตังนานาทัศนะ แต่แต่หลวงพ่อไม่พูดก็ไม่ได้มันเกี่ยวกันเพราะทองคำนั้นก็หลวงตาเป็นคนหาให้ แต่บาดนี้เจดีย์ของหลวงตาก็เป็นหน้าที่ของศิษยานุศิษย์จะช่วยกันพิจารณาอีกเหมือนกัน ถ้าหากว่าพวกเรา ถ้าหลวงพ่อไม่พูดเนี่ยพวกเราท่านทั้งหลายศิษยานุศิษย์ก็จะให้ความสำคัญเรื่อง ทองคำ มาก แต่ก็ให้ความสำคัญก็ได้ไม่เป็นไร แต่จะไปให้ความสำคัญจนสุดโต่ง อันนั้นไม่น่าจะถูกนะ มันต้องแบ่ง แบ่ง ความสำคัญมากน้อย เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตามีเวลาจำกัดเพียงสามปี ปีสาม ปีห้าสามที่นี่นะวันที่สิบเจ็ดมิถุนาหกสาม แปลว่าหมดละจบละ พวกนั้นเราจะทำจะหาทองคำเข้าคลังหลวงเท่าไหร่ก็ได้บัดนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ขอหลวงพ่อบอกกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบนี่คือ หลวงพ่อเนี่ยเพ่งมอง อันไหนมีประโยชน์ มากกว่ากันอันไหนก่อนอันไหนหลังอันไหนควรไม่ควรอย่างไร ให้พวกเราท่านทั้งหลายคิดดูที่ที่หลวงพ่อพูดนะหลวงพ่อก็อยากจะได้ยินเหมือนกัน เสียงสะท้อนย้อนกลับมาว่าเออหลวงพ่ออิน พูดนะเป็นยังไงหลวงพ่อเนี่ยเอาความจริงมาพูดนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะพูดเสียงดังฟังชัดอีกต่างหากนะ ให้ลูกหลานทั้งหลายได้คิดนะ พระน้องนุ่งทั้งหลายหลวงพ่อก็เหมือนกันต้องให้คิด เออว่าอันไหนควรหลังอันไหนควรก่อนอันไหนควรหลังอันไหนควรไม่ควรอย่างไร กาลเทศะการสถานที่บุคคลอย่างไร ถือหลวงตาไม่อยู่ในสายตา อยู่ในสายตาในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านตายไปแล้วก็จบไปแล้วจะมีอะไรอีกอย่างนั้นใช่ไหม เออไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ พระเณรลูกหลานศรัทธาญาติโยมทุกคู่ทุกคนนะควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะที่หลวงพ่อพูดทางนี้แต่นั้นให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นแนวความคิดนะ เอาตอนนี้ไปรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา วันตารายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวะ ทานาสีเลสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลังกะตุเวปัสสนานัง อาเกบุเทปัสสนานังดาขีเนยเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปัตโตปโมดาติติภวตุสัพพมังกะลัง สัมมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาปเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา